สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ดาวนะคะก็จะให้น้องฟิลิกนะคะ นั่งเล่นเรียง นี่นะคะ ให้น้องเรียงเองนะคะ ฝึกเรียง เก่ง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 อ่ะน้องเรียงอีกลูกน้องฟิลิกเรียงลูก วันนี้จะมาโชว์ความสามารถของน้องฟิลิกนะคะ ว่าน้องฟิลิกเนี่ยตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองนะคะ คือการหยอดใส่ตัวไอ้นี่นะคะ ใส่หลุมนะคะ ได้ครบแล้วนะคะ น้องจะทำแบบหลายรอบมากนะคะ นี่นะคะ เรามาแอบดูน้องนะคะ ว่าน้องจะใส่ถูกไหมนะคะ ไม่ถูกลูกไม่ถูกลูก เรามาดูนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ไม่ถูกลูกใส่อันนี้ บางครั้งต้องบอกน้องนะคะว่าใส่อันไหนนะคะ เพราะว่าน้องฟิลิกก็เก่ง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  เวลาที่เราเอ่อเอ่อเอ่อดาจะสอนลูกนะคะว่าทำได้แล้วก็จะตบมือแบบเก่งเก่งเก่งอะไรแบบนี้น้องก็จะรู้นะคะ ไม่ถูกลูกใส่ดาวลูกใส่ดาวลูก อันนี้ไม่ถูกใส่ดาวใส่ดาวนะ เก่งจังเลย เก่งจังเลย น้องเก่งจังเลย นี่นะคะของเล่นน้องนะคะ ให้มาตกมาต่อตัวต่อนะคะ เออเรียงเองลูกเรียงเองนะ อ่ะลองเรียงเองสิ เออลองเรียงใหม่ เออลองเรียงใหม่ ลองเรียงใหม่ อ่ะเรียงใหม่ น้องก็จะฝึกเรียงนะคะ เก่ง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 พอเขาทำได้เขาก็จะตบมือว่าเก่งเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ น้องฟิลิกก็จะเล่นกับแม่นะคะ คุณพ่อก็จะไปทำงานนะคะ น้องก็จะเล่นอยู่บ้านกับแม่นะคะ อ่ะต่ออีกลูกไหน ไปเอามา อ่ะไปเอามาหยิบมาซุปเปอร์เก่ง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 อ่ะเขาก็จะหยิบมาเล่นต่อของเขาเองนะคะ เขาก็จะทำเขาเอง ต่อผิดต่อถูกเรียนรู้ไปค่ะ บางครั้งก็ต่อถูกหมดนะคะ บางครั้งก็ยังต่อผิดนะคะ เก่งเก่งเก่งอ่าอีกอันหนึ่งครับ เก่งเก่งเก่งถ้าเก่งเก่งเก่งเขารู้นะคะว่าอันไหนช่องไหนใส่อะไร แต่ว่าเขายัดลงทียังไม่ยังไม่ได้นะคะซุปเปอร์ซุปเปอร์เก่งจังเลยซุปเปอร์ เขาจะต่อของเขาเองแล้วก็จะเรียงของเขาเองแล้วแต่เขานะคะ แต่ละวัน อ๋อไม่เจ็บลูกไม่เจ็บลูกไม่เจ็บโอ้โอ้ไม่เจ็บนะ โอ้เป่าเพียงเป่าเพียงเพียงเพียงเขาบอกว่าเขาเจ็บนะคะยัดแรงลงไปนะคะ ยัดแรง <laughs> อ่ะต่อไปสิลูกอ่ะ ซุปเปอร์ นี่เขาต่อของเขาเองใส่ของเขาเองนะคะ ซุปเปอร์ เก่งจังเลย น้องฟิลิกเก่งจังเลยครับ น้องเก่งจังเลยเนี่ย เขายกออกยกเข้าแล้วก็เรียงเขาเองนะคะ แต่ละวันนะคะ เรามาตามดูน้องนะคะ ว่าน้องจะใส่ยังไงนะคะ ซุปเปอร์ ไอซุปเปอร์ นะคะน้องไม่เล่นแล้วนะคะ น้องจะมาหาคุณแม่แล้วนะคะอ้าวไปเลี้ยงใส่ก่อนไปลูกไป ไป